สวัสดีครับ
สวัสดีครับ แปลกไหมที่เธอมาเห็นกัน วันที่ธรรมดา มีอะไรขึ้นมา แต่รับรู้ด้วยใจ เธอเหมือนประตูวิเศษพาฉันไปพบเจอโลกใบใหม่ โลกใบใหม่ ที่ไม่เห็นก็ได้เห็นด้วยใจ จากมือเธอโลกนี้ก็เปลี่ยนได้มากมายคำว่ารักมันคือฉันในใจ เพราะเธอ
ดังกว่านี้ดังกว่านี้ดังกว่านี้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
จิมมี่
สวัสดีครับ
ซี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ห้างแตกจริงๆ เรียกได้ว่าวันนี้นะคะ ความร้อนมันฮอตเท่าด้านนอก แม้ว่าเราจะเปิดแอร์แต่เอาไม่ลงจริง ๆ เพราะนี่คือจิมมี่ซี ฮอตและร้อนมาก ๆ จะบอกว่าวันนี้นะคะ ทุกๆ moment ทุกๆ experience ทุก ๆ อย่างที่เกิดขึ้นบนเวที ติดแฮชแท็กไม่ว่าจะเป็นภาพวิดีโอหรือข้อความส่งพลังงานดีๆ มา เดี๋ยวทางโปรเมททีมของเราจะเข้าไปอ่านทุกๆ คอมเมนต์เลย เชื่อว่าวันนี้น่าจะอ่านกันไม่ไหว เพราะว่าแฟนคลับเยอะกันมากๆ ก่อนอื่นเดี๋ยวให้จิมมี่กับซีทักทาย say hello แฟนๆหน่อยครับเชิญครับ
สวัสดีครับซีนะครับ
สวัสดีครับ จิมมี่นะครับ
จิมมี่ซีอันนี้เป็นครั้งแรกที่ดิฉันทำงานให้กับด้อมคุณ เราเคยสัมภาษณ์กันมาแบบฐานะนักข่าวและศิลปิน
ครับผม
ครับผม
รอบนี้คือในฐานะพิธีกรที่มาทำงานให้ด้อมนี้ ฉันไปถามด้อมเนี้ยหลาย ๆ คนหลาย ๆ ด้อมว่าเอ๊ะด้อมนี้เขาอยู่กันอย่างไร จะบอกว่าเสียงกรี๊ดเมื่อสักครู่เนี้ยโพแฟนอะเยอะมากเลย
ไม่จริง
ยังไงมันมันเป็นยังไง
ไม่จริง มาหมี่เยอะ
บะหมี่เยอะ
มาหมี่เยอะแน่นอน
อืม ไม่มันจะเป็นอย่างนี้ บอกว่า เขาจะบอกว่า เนี่ยพี่อะเป็นมัมหมี่จุดๆๆแต่ว่าอีกคนนึงอะพี่เป็นโพแฟน จะคิดว่าไงกับข่าวนี้อยากแก้ข่าวเลยพี่ไม่เดี๋ยวพี่เขียนข่าวให้
อืมส่วนใหญ่ส่วนใหญ่รับแต่มัมหมี่อ่ะ
แก
โอ๊ย
ได้ไหม ไม่ได้
แต่มีคนบอกว่าไม่รับมัมหมี่แล้วหรอ
อะไรนะครับ
รับยังรับมัมหมี่เข้าด้อมอยู่ไหม
รับอยู
ผมว่าผม่ว่าได้หมด
อ่า
ผมว่าได้หมด
พี่สาวก็ยังมี วันนี้มีทั้งแบบพี่สาวมัมหมี่มีโพแฟนก็แล้วแต่เยอะๆว้าย
ไม่เอางี้ พี่อยากเป็นอะไรครับ
พี่อยากเป็นอาจารย์ใหญ่ <laughs> พี่สไปอยากเป็นอาจารย์ใหญ่มาก ฉันอยากเป็นอาจารย์ใหญ่เดี๋ยวหยอกหยอกหยอกอยากบอกว่าอยากอยากแบบถ้าจะบอกจริง ๆ อยากเป็นอะไรหรอ คือคงอยากเป็นเดย์ให้หมอกมาดูแล
เราไม่อยากเป็นหมอกไปดูแลเดย์บ้างเหรอ
อุ้ย คือพี่ไม่รู้แหละว่าหมอกหรือเดย์ต้องดูแลใคร แต่มั่นใจว่าผิวพี่พี่ให้โปรเมดค่ะ
อันนอ
เก่งปะเก่งปะเก่งไหมเจ้าหญิงแห่งวงการ fan meeting คงต้องถามความรู้สึกคุณสองคน วันนี้รู้สึกไงบ้างที่ได้มาร่วมงานกับทางโปรเมด
ครับเป็นเกียรติมาก ๆ ครับที่ได้มาร่วมงานกับ
ครับ
Provamed คืออันนี้เป็นครั้งแรกด้วย
อืม ครับ
ซึ่งดีใจมากครับ แล้วก็นี่เลยแฟนๆให้การต้อนรับเป็นอย่างดีครับผม
อืม เนาะ อื
ก็ขอบคุณมาก
ม
ๆ เลยที่เชิญชวนพวกเราสองคนมาครับผม
ครับ ครับ
ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากครับที่ได้มาเจอทุกๆคนนะครับ แล้วก็โปรเมดจัดงานได้น่ารักมากๆครับ ก็คือส่วนตัวเป็นคนที่ชอบสีส้มอยู่แล้ว
อืม อืม
แล้วก็งาน
โอ้
ใช่ใช่
แบรนด์
ย
ส้มอยู่
สีประจำเขา
สีประจำเขา
สีของเขาใช่
เหมาะมาก ๆ กับทางโปรเมดคือจะบอกคือจะบอกตรงนี้ว่าโปรเมดนี่คือแบบแบรนด์เวชสำอางของไทยที่อยู่คู่คนไทยมานานมากๆนะ
ครับผม
ที่อยู่คู่คนไทยมานานมากๆ แบบว่ากับผิวคนไทยเนี่ยคือถูกออกแบบมาแบบวันนี้
ครับ
เออ พวกคุณทำงานก็หนักคงต้องถามแล้วหรอว่าแบบดูแลตัวเองไงในช่วงนี้ครับ
เอ่อที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ คือการทาครีมกันแดด เพราะว่ามันจะช่วยป้องกันรังสี UV
อ่าฮะ
อย่างที่สองคือต้องนอนพักผ่อนเยอะๆกินน้ำเยอะๆ
อืม
แล้วก็
อืม
ไปหาคุณหมอครับผม
ว้าย
ทำไมต้องมาหาหมอทุกวันเราก็ไม่ได้ป่วย
เพื่อเพื่อมีอาการ
เพื่อเพื่อเพื่ออะไรเพื่ออะไรเพื่ออะไร
เพื่อมีอาการที่แบบต้องต้องหา
หรือว่าเราแกล้งป่วย
อะไรนะ
ไม่
แกงป่วย
ไม่แกล้ง ไม่แกล้งป่วย ไม่แกล้งป่วย ป่วยจริง
อ่านะฮะ
ป่วยจริง
ก็คือแบบว่าแล้วฮิวใจยังไงล่ะ เวลาแบบว่าทำงานหนักๆแบบนี้ เวลาแบบว่าอ่ะผิวเรามีแบบสิ่งที่ดูแลได้ แล้วเรื่องของข้างในฮิวใจยังไง เวลาต้องทำงานหนักๆอืม
ข้างในเหรอครับ ก็มีคนปรึกษาอยู่แล้วข้างๆ
โอ้ย
แล้วก็ไม่บางทีเราอาจจะแบบ
ขิงเขาทำไมขิงกันนี่อ่ะ
ไม่ ไม่ขิงไม่ขิงเนี่ย
เออเอาไม่ได้ขิงไม่ได้ขิงไม่ได้ขิง
เดี๋ยวจบงานผมจะถามพี่ว่าสรุปแล้วพี่
ก็
ว่า
อยากเป็นโพไหน
ได้ เราคือจากตอนที่เราสัมภาษณ์กัน เรามีเรามีแบบ position นักข่าวแต่รอบ
โอเค
อ่า
นี้เดี๋ยวพี่จะบอกได้ว่าเราจะอยู่โพลไหน
ได้
ได้
แต่ละคนเลยไหม
ได้แต่ถ้าไม่สะดวกบอกอันนี้
ได้เลย
เดี๋ยวบอกหลังเวทีได้
ว้าวประกาศไปเลยปะล่ะ เอออ่ะอ่ะอ่ะฮิวใจยังไงฮิวใจยังไง
เอาต่อ
ก็อาจจะไป
มีคนปรึกษา มีคนได้แบบว่าคอยปรึกษาก็แบบฮิวใจได้แล้ว
ผมว่า
มีแล้วกิจกรรมอ่ะ
ถ้ากิจกรรมผมส่วนใหญ่น่าจะเป็นการออกกำลังกาย outdoor ซะส่วนใหญ่
outdoor อืม
ก็ถ้าถ้าหลักๆเลยที่ไปกับเฮียจิมบ่อยก็คือ wakeboard
อืม อืม
wakeboard แล้วก็
อืม
กิจกรรมต่อไปน่าจะเป็นผมว่าพวกวิ่ง
อ่าฮะ
วิ่งแล้วก็ว่ายน้ำครับผม
อืม
ถ้าเป็นกิจกรรมของผม
แต่การ outdoor ในช่วงเนี้ย ในพศนี้และฤดูเนี้ย มันร้อนมาก
ใช่ ใช่
มันร้อนมาก
เราถึงต้องมี Provamed มาดูแลไงครับเนี่ย
โอ้ อะปรบมือสิจ้าเธอ อ เออ แล้วเราล่ะ แล้วเราล่ะ
เอาเรื่องดูแลตัวเองก่อนใช่ไหม
แบบว่า เออดูแลตัวเองก่อน
ดูแลตัวเองก็คือกินอาหารดีๆครับพักผ่อนให้เพียงพอ
ครับ
แล้วก็ผมเคยผมผมเน้นย้ำอยู่กับทุกคนตลอดว่าเรื่องการหลบแดดเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ
อืม อืม
มากที่สุดในการดูแลตัวเองของผมเลยก็ได้
ครับ
แต่ว่าถ้าคุณหลบแดดไม่ได้
อืม
ก็อย่าลืมทาครีมกันแดด
อ่าถูกต้องถูกต้อง
หรือแม้ว่าถึงแม้ว่าถึงแม้ว่าคุณไม่ได้ไปเจอแดดก็ตาม คุณก็ต้องทาครีมกันแดดอยู่ดี
อืม นี่จะบอกว่าอย่างเงี้ยก็คือแบบว่าทำลายผิวเราเหมือนกันนะ เราก็เลยต้องทาครีมกันแดดเหมือนกัน
ก็มี ใช่
อ่า
เพราะว่าบางทีรังสี UV มันก็เข้ามาใน indoor ได้เหมือนกัน
ใช่ใช่แล้ว
ใช่ครับ
วันนี้พี่เลยจะขออนุญาตขยับขึ้นมานิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวเราขออนุญาตจัด section นี้ จะบอกว่าพอพูดถึงกันแดดแล้วเนี่ยเราจะต้องมาทำความรู้จักไอ
ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมาก ๆ ที่ได้มาพบกับน้อง
ค่ะ
ๆ นะคะ รุ่นนี้เราต้องเป็นน้อง ๆ พี่จอยแล้วนะคะ
อ๋อ
ก็รู้สึกยังตื่นเต้น เพราะว่าได้ประกบกับสองหนุ่มนะคะ
ค่ะ
แล้วก็บรรดาแฟนคลับของน้องจิมมี่ซีด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะคะและนี่คือเภสัชกรหญิงของเรานะคะ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตเรียกเป็นพี่จอย
ค่ะ
คือเมื่อกี้เขาก็ถามหนูว่าแบบว่าเออไม่อยู่ในคำถามที่เราต้องเตรียมกันเขาถามหนูว่าหนูอยู่โพไหน
ค่ะ
ตั้งแต่เมื่อกี้ที่นั่งอยู่ข้างล่าง พี่จอยโพไหนคะ
พี่อะคะเมื่อกี้แอบสะกิดกับน้องสาวเอ๊ะ
ยังไงคะ
โพนี่มันอะไรนะคะ รุ่นป้าพี่จอยทันไหมคะ รู้แต่ว่างานนี้ เอ๊ะ อะไรยังไงนะคะ
position position
อ๋อ
Position ครับ
ขอเป็นโพข้างใจจิมมี่ซีแล้วกันนะคะ
ว้า ยถ้าจะอยู่ข้างใจขนาดนี้ต้องนั่งข้างๆแล้วค่ะ เชิญจิมมี่ซีและพี่จอยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ที่เราเอ่อเชิญพี่จอยมาบอกกันหน่อยสิว่าแบบอ๋อทีมกันแดดที่อยู่ในใจของคุณเป็นยังไงบ้าง จะต้องมีคุณสมบัติอย่างไร เป็นยังไงมีกันหรือยังอืม
ครับ ผมยังไม่ได้พูดกิจกรรมเลยใช่ไหมอ๋อ
อ่า
กิจกรรมชื่อช่วงเนี้ยปกติผมเป็นคนออกกำลังกาย
ค่ะ
ไม่ได้ออกกำลังกายเจอแดดอยู่แล้วแต่ว่ากิจกรรมที่ช่วงนี้ผมบ่อยเลยก็คือ
อืมอืม
ไปต่างประเทศบ่อยมาก
อ่า
ช่วงนี้ไปต่างประเทศบ่อยมาก แล้วคือต่างประเทศเนี่ยเป็นสิ่งที่หลบแดดไม่ได้เลยจริงๆครับ
อืม
ก็เลยต้องมีผลิตภัณฑ์ตัวใดสักตัวหนึ่งที่เอาไว้หลบแดด
อืม
ใช่หรือว่ากันแดดเนี่ยผมมาพกร่มเป็นประจำอยู่แล้วร่มนี่คือเป็นแบบเขาเรียกว่า
อืม item อีกหนึ่งของคุณ
เอ่อเขาเรียกว่า
item ข้างกาย
อ่า
เป็นเป็นอวัยวะที่ 33 ของผม
คือต้องมีร่ม
ใช่ร่มคืออวัยวะที่
อืม
33 ของผม ต้องมีติดตัวอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็ที่สำคัญก็คือต้องมีกันแดด ซึ่งกันแดดที่ผมจะใช้เนี่ยที่จริงที่จริงอ่ะบอกทุกคนเลยว่าจะใช้ตัวไหนก็ได้
ค่ะ
แต่ว่าขอให้พวกคุณใช้แล้วใช้อย่างสม่ำเสมอ
อืม อ่า
ใช่ ส่วนตัวผมเป็นต้องเป็นกันแดดที่ทาแล้วไม่ได้วอกมาก แล้วก็ไม่ได้เหนอะมาก
อืม ค่ะ
แล้วตัวตัวที่ไม่ได้ถึงถึงไม่เหนอะมาก แต่ก็ต้องเป็นเนื้อที่ไม่ได้เหลวมากเหมือนกันบางทีเนื้อที่เหลวมากบางทีทาไปแล้วมันรู้สึกไม่ค่อยสบาย
อ่า อืมจากคุณสมบัติที่น้องอยากได้แบบนี้
ใช่
พี่จอยตัวของเราแบบว่าตัวโปรเมทของเราเนี่ย แบบตอบโจทย์น้องไหมคะ
คือจะบอกว่าตามชื่อเลยค่ะ อย่าง Provamed Pro Balance นะคะ
อืม อืม
ด้วยเนื้อของเขาอะค่ะ ก็คือเป็นเนื้อ Aqua Serum นะคะ
ค่ะ
ก็คือลักษณะของเนื้อเขาจะเป็นเซรั่มที่เกลี่ยง่าย
อื
ซึมไวไม่มันไม่วอกถ้าหากว่าใครได้ตัวอย่างจากการแจกที่บูธไปนะคะเราได้ลองดูเนื้อจะเห็นว่าการซึมของเนื้อค่ะดีมากๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะเขาพกประสิทธิภาพในการป้องกันแดดนะคะ
อืม ค่ะ อืม
แบบ
ค่ะ
สุดจึ้งมากๆก็คือป้องกันได้ทั้ง
อืม
UVA แล้วก็ UVB นะคะ
อ่า
SPF 50 PA 4บวกซึ่งเหมาะมากๆกับอากาศตอนนี้ที่มันร้อนแทบจะละลายเลยอะค่ะค่ะ
ร้อนมากอืม นะฮะ ก็ถือว่าแบบสิ่งที่น้องอยากได้ก็คืออยู่ในตัวนี้ของเราในผลิตภัณฑ์ของเราเลย
ใช่แหละ
ไม่วอกนะฮะ
ไม่วอกไม่มันเกลี่ยง่ายค่ะ
ทาง่ายอืม
เพราะว่าเนื้อเขาเป็นตัวเซรั่มอะค่ะ ซึ่งมันแบบหายากนะคะ
อืม
ที่ตัวผลิตภัณฑ์กันแดดจะเป็นพวกตัวเซรั่มที่มันซึมผิวได้ดีอะค่ะ
อืม อืม นะฮะ เอออาซีก็ได้อาซี
ก็อยากให้พี่จอยเข้ามาเป็นมัมหมี่ของพวกเราสองคนแล้วกันมัมหมี่ดีไหม
มามีดีไหม
มัมหมี่เนาะมัมหมี่เนาะมัมหมี่เนาะ
มามี มามี
วันนี้ต้องเป็นอะไรดีคะ
เป็นพี่สาวได้เป็นมามีได
อ่ะพี่สาวได้พี่สาวได้ไม่ติดไม่ติดไม่ติด
้ ไม่ติด แต่ว่าถ้าจะบอกว่าแบบพี่จอยจะเข้ามาเป็นโพแฟนตอนนี้คิวยาวมาก
แม่ยังว่างอยู่
โพแม่มัมมี่คือยังได้อยู่นะคะ ขอบคุณพี่จอยมาก ๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
และนี่นะคะคือเภสัชกรสาวของเรานะคะที่เรียกได้ว่ามาพูดคุยกับเรานะคะ แล้วก็ได้ข้อมูลความรู้ดีๆ จริง ๆนะคะ เอาเป็นว่าคุณทั้งสองคนเมื่อสักครู่นี้ wrap up กันสักนิดหนึ่งได้ความรู้อะไรกันบ้าง อยากจะบอกอะไรส่งต่อจากแฟนๆ แบบสั้นๆอ่ะจิมมี่ก่อนก็ได้
ครับก็คือสรุปแล้ว Provamed ก็เป็นครีมกันแดดตัวหนึ่งนะครับที่ประสิทธิภาพสูงมาก ๆ เลยในท้องตลาดไทยณตอนนี้นะครับ แล้วก็นอกจากที่มีประสิทธิภาพในการกันแดดแล้วเนี่ยก็มีประสิทธิภาพในเรื่องของสิวด้วย แล้วก็เรื่องของรอยสิว
ครับ
รอยดำรอยแดงได้ด้วยนะ
สมแล้วเลคเชอร์เก่งมาก สรุป main idea ได้ดีมากซีครับ
คุณพ่อพูดไปหมดแล้ว
ว้าย
แต่แป๊บนึง
เดี๋ยวแป๊บแป๊บทำไมเรียกว่าพ่ออะ
พ่อพ่อพ่อ
แบบนี้ก็ต้องมีโพลลูกแล้วใช่ไหม
ว้ายตายแล้วตายแล้วตายแล้ว เป็นความน่าตกใจเหมือนกัน ฉันเพิ่งมาเคยทำงานด้อมนี้ ด้อมนี้ของแรกนะ ยังไงครับ
ก็ผมว่าสำหรับคนผิวผิวแพ้ง่ายแล้วกันสำหรับแบบคนที่กำลังหามองหาแบบผลิตภัณฑ์ที่เป็นเวชสำอางด้วยก็ผมก็อยากแนะนำโอวาเมดครับผม
ครับ อืม นี่เอาเป็นว่าเมื่อสักครู่นี้เราได้ความรู้ดีๆนะคะ
ใช่
รวมถึงการการันตีทูการันตีแล้วว่าผลิตภัณฑ์ของเราดีจริง ๆนะคะ ในช่วงต่อไปขออนุญาตมาฟินแบบ exclusive ตามชื่องานของเราจริง ๆ ค่ะ เดี๋ยวเราโอเค พี่อยู่ตรงนี้พี่ไม่บังแล้วนะ พี่ไม่บังนะ เอาเป็นว่าจิมมี่พร้อม
พร้อมครับ
ซีพร้อม
พร้อมครับ
และนี่คือ balance ผิว balance ใจกับ Provamed สามสองหนึ่งเริ่ม ส่งเสียงส่งเสียงอุ้ยตกเริ่มใหม่นะ ตกเริ่มใหม่นะ เออเออเออเริ่มใหม่ค่ะเริ่มใหม่ค่ะเริ่มใหม่ค่ะ ไปเอาใหม่ค่ะ ไปเอาใหม่เลยค่ะ อย่าลืมติดแฮชแท็กให้เรา กิจกรรมดีๆ แบบนี้ที่สุด Exclusive ที่โปรเมทเท่านั้น คนหนึ่งไหล คนหนึ่งหนึ่งลูกต้องได้ทั้งหมด 5 ลูกนะคะ มาแล้วแกลูกน่ารักมาก ฝั่งฝั่งซ้ายมือฝั่งซ้ายมือเธอต้องถ่ายรูปให้ดีนะ เธอถ่ายรูปให้หล่อๆเลยนะ เธอถ่ายรูปให้ดีเลยนะเดี๋ยวติดแฮชแท็กให้เรานะ ดีมากนะคะ อย่างที่บอกไป ถ้าเห็นสองหนุ่ม balance ได้ดีแบบนี้นะคะ ขออนุญาแบบบอกเลยว่า เรายังมีผลิตภัณฑ์นะคะ ที่ป้องกันผิวสุดที่เรียกว่าสุดจริง ๆนะคะ นี่คือกันแดดเวชสำอางอย่าง Provamed นะคะ Pro Balance UV Aqua Serum SPF 50บวก PA บวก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 นะคะ บอกเลยว่านี่ก็ balance ได้ดีเหมือนกันนี่ balance ได้ดีสมสมชื่อโปรเมดของเราเลยอ่ะ เธออย่าหล่นนะ อย่าหล่นนะ ลูกลูก ครบเรียบร้อย เธอหลังจากทำกิจกรรม balance เมื่อสักครู่นี้ ให้ความสำคัญของการคำแบบ balance สิว่ามันเออคำว่า balance มันสำคัญยังไง เออ แล้วมันแบบเชื่อมโยงกับโปรเมทของเราได้ยังไงบ้างอ่ะพี่จิมมี่ความ balance มันมีความสำคัญอย่างไรอ่ะต่อเรื่องผิว อืม
อ๋อความอ๋อโอเคครับถ้าถ้าเรื่องของผิวใช่ไหม
อ่าฮะ
ก็เหมือนที่พี่จอยพูดไปมันจะมีทั้งแบคทีเรียตัวที่ดีและไม่ดี
อืม อืม
มันจะต้องอยู่ในสมดุลที่พอเหมาะก็คืออยู่ใน
ค่ะ
balance ที่ที่ถูกต้อง
อ่า
ครับผิวเราถึงจะได้สุขภาพดี
อ่า กิจกรรมเมื่อสักครู่นี้เข้าใจคำว่า balance ขึ้นไหมคะพี่ซี
เข้าใจครับ เข้าใจครับ
อืมเป็นยังไงบ้าง
ก็ผมว่ามันมันเกี่ยวกับการทาผิวด้วยซึ่งอย่างครีมกันแดดเนี่ยมันก็ต้องสม่ำเสมอ
อืม อ่า
อันนี้ก็เรียกว่า balance ก็ได้
นี่นะฮะ ความฟินของเรายังไม่จบเท่านี้นะคะ เพราะในช่วงต่อไปโปรเมทจะขออนุญาตมาชวนแบบเหล่าแบบชาวด้อมของเรานะคะ มาฟินกันใน moment ต่อไป มองหน้าอืม
อันนี้หลุดขำหรือหลุดยิ้ม
เดี๋ยวพี่นับสามสองหนึ่งแล้วนับแล้วกันเออ
อันอันนี้ขำหรือยิ้ม
ขำหรือคือขำแล้วกันเป็นการหลุดขำหรือว่า
ขำใช่ไหมอ่า
หลุดออกจากแบบสติอะไรอย่างงี้ก็คือหลุดนะจ๊ะ อย่างที่บอกไปผิวใสไกลสิวมองหน้าเราสิถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่งไป พี่ว่าต้องใกล้กว่านี้ เพราะนี่คือมองผิวเราสิ มองผิวเราสิโอ้ยอ้ายยังไง ไม่มีใครอยากเต้นยายล่ำเหรอ ฉันมองไม่เห็นหน้าซีนะ ถ้าซีหลุดบอกพี่นะ ตอนนี้ฉันมองหน้าจิมมี่ได้เพลินมาก ยังไงอ้ายจิมมี่ทำน่ารักมากคุณพระ คุณพระ อกอีแป้นจะแตก ขอขอบคุณโปรเมดมาก ๆ อุ๊ยอุ๊ยโอ๊ย
อ้าวเฮ้ยเขาไม่ให้จิ้มเขาไม่ให้จิ้ม
ยายแลมมาตสาวสาว
อย่าที่จิ้มนะ โอ้ยจิ้มเดียว
มีบอกไว้ห้ามจักรจี
เออ ก็ไม่ได้บอกในกฎ
แม่ แม่เก่งหนูหม้อใหญ่มาก
พี่ก็พี่พี่ก็เอ๊ะไม่ได้บอกแต่แบบ อ่ะผู้แพ้นะคะ น้องซีค่ะ ดังกว่านี้ดังกว่านี้ดังกว่านี้ บทลงโทษของเรา เราขออนุญาตพักยายแลมไว้ไม่ใช่ เพราะว่าบทลงโทษง่าย ๆ แต่ว่าคนที่จะกุมชะตาหน้าของคุณ ปกติโปรเมดจะปกป้องดูแล แต่วันนี้คนที่จะกุมชะตาคงจะต้องเป็นจิมมี่
อ่า
เราจะมีสติกเกอร์เคยดูวันวาเลนไทน์ไหมว่าเราก็ต้องแปะสติกเกอร์กันอะไรเงี้ย
อ๋อครับ
วันนี้เขาจะมาแปะบนใบหน้าของคุณให้แฟนๆ
ครับ
ถ่ายรูปกันค่ะ
อ่า
เชิญสติกเกอร์เลย
ผม
หน้านี้ไง
มันเยอะมากเลยอ่ะ ได้ได้ได้มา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 
จิมมี่แต่มีหน้าหนึ่งที่อยากจะอวดหน้านี้มาก
ได้ได้
ฝั่งนี้จิมมี่ทำน่ารักมาก แต่ไม่รู้จิมมี่จะจำได้ไหมแบบที่แบบแลบลิ้นออกมาอุ้ยน่ารักมากเดี๋ยวรอดูเอาฝั่งนี้เริ่มจากฝั่งนี้ก่อน เริ่มจากฝั่งนี้ก่อน เราขออนุญาตฉันขออนุญาตหลบเฟรมดิฉันไม่อยากติดเฟรมใครทั้งนั้นดิฉันอยากให้พวกคุณได้ภาพสามสองหนึ่งไป แชะแชะแชะโอ้ยหล่อมากขออนุญาตขยับมาจากฝั่งนี้ ฝั่งนี้เตรียมกล้องให้ดี เห็นทั้งสองคนและสามสองหนึ่งไปอ้ายขออีกสอง act ค่ะสามสองหนึ่งไป ขออนุญาต double bonus ให้พี่ๆ press conference ตรงนี้ รวมถึงตรงนี้นะคะ เรียกได้ว่าเอ่อแฟนๆ ของโปรเมทขออนุญาตขยับตรงกลาง แฟนๆ คะเดี๋ยวฉันขยับออกจากเฟรมให้ ถ่ายให้เต็มที่ทั้งผู้บริหารนะคะโปรเมททีมนะคะ แล้วก็แฟนๆ ของเราจากชาวโปรเมทและนี่คือท่าน่ารักน่ารักของจิมมี่ซี โอ้โห สาแก่ใจจริง ๆ อย่าลืมติดแฮชแท็กของเรานะคะ p r o m e t X Jimmy C ค่ะ ติดแฮชแท็กกันได้เลยในตอนนี้นะคะ